จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะ วันนี้มาชวนทำเมนูเด็กน้อยจ้า ไม่ใช่เฉพาะเด็กน้อยนะ ทุกคนในครอบครัวกินได้ ง่ายๆ หอมๆกรอบๆอ่า นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะ ชวนเพื่อนๆมาทำหมูสับคั่วกระเทียมกรอบๆจ้า วัตถุดิบที่การใช้นะคะ แน่นอนค่ะ หมูสับ การใช้หมูชิ้นนะคะ แล้วการก็มาสับเองแบบนี้ค่ะ การเตรียมไว้อันนี้ประมาณ สามสี่ ขีดเนาะเอาแบบสับหยาบๆ ไม่ต้องเอาแบบบดละเอียด เพราะว่าเราจะได้แบบว่าเห็นมันเป็นชิ้นเป็นอันเตรียมไว้แบบนี้ค่ะ กระเทียมมากน้อยตามความชอบเลย นี่การใช้กระเทียมจีนค่ะอ่าประมาณสองหัว จะปั่นหรือจะโขลกหยาบๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ ต่อไปก็จะมีต้นหอมค่ะ วัตถุดิบนะคะ น้อยมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันจ้า อ่างผสมมา หมูสับค่ะ ใส่ลงไป หมักก็หมักง่ายๆเลย การจะหมักด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวแบบนี้นะคะ เด็กๆบ้านไหนที่แบบโตหน่อยนะ ใส่พริกไทยป่นค่ะ ลงไปแบบนี้ บ้านไหนยังเล็กๆอยู่แบบนี้ค่ะ ก็ไม่ต้องใส่ตัดในส่วนของพริกไทยป่นออกได้เลยนะคะ ค่ะ น้ำตาลทรายสักประมาณสองช้อนชา ตัดเค็ม เพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมขึ้น หมักค่ะหมักส่วนผสมเป็นอีกหนึ่งจาน <laughs> ง่ายๆนะ บางทีคิดไม่ออกเนาะทำอะไรให้ลูกกิน เอาแล้ววะหมูสับมี จะทำเป็นหมูสับเป็นผัดๆอย่างเงี้ยบางทีเด็กก็ไม่ชอบไงเออถ้ามันเป็นนิ่มๆอ่ะเด็กมันก็จะไม่ชอบ มันจะติดฟงติดฟันอะไรเนี่ยปัญหาเยอะแยะมากมาย เด็กๆส่วนใหญ่นะวัดจากบ้านการอ่ะเขาจะชอบแบบกรอบๆอ่านี่เลยค่ะ เดี๋ยวการก็จะมาทำแบบกรอบๆให้เขากันไหนๆก็ทำแล้วเลยก็เอามาแบ่งปันนะคะเผื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่แบบว่ากำลังหาเมนูให้กับเด็กๆแล้วก็คิดไม่ออกนะคะเนี่ยค่ะเคล้าเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็มาใส่แป้งค่ะ อันนี้จะเป็นแป้งทอดกรอบนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย หมูครึ่งกิโลกันจะใส่แป้งสักประมาณสองช้อนสามช้อนพูนๆแบบนี้นะ นี่ ตามด้วยน้ำเป็นน้ำเย็นจัดนะคะ ใส่ลงไป สักประมาณสามช้อน ค่ะลองคลุกเคล้าดูก่อน น้ำน้อยเติมน้ำได้นะคะ ค่อยๆเติมไปแบบนี้ น้ำเย็นจัดมันจะช่วยให้แป้งกรอบขึ้น ใครไม่ใช้ก็น้ำเปล่าธรรมดาได้เลยค่ะ เห็นน้ำน้อยเพิ่มน้ำลงไปได้อีก นี่แหละค่ะ เราก็จะได้หมูสับแบบกรอบๆแล้วนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่กรอบเพราะมันยังไม่สุก <laughs> นี่เลยค่ะ พร้อมทำพร้อมลงกระทะแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวการจะไปทำยังไงนั้น ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ มาค่ะ ใส่น้ำมันลงกระทะ ค่ะ นี่นะคะ ก่อนที่การจะเอาหมูลงทอด การจะเอากระเทียมลงเจียวก่อนค่ะ น้ำมันพอร้อนใส่กระเทียมลงไปเจียว วิธีการเจียวกระเทียมให้เหลืองกรอบ เก็บไว้ได้นานๆ ไม่อมน้ำมัน การทำคลิปเต็มลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ชมสามารถย้อนกลับไปชมได้นะคะ หรือใครขี้เกียจย้อนชมคลิปนี้ต่อไปเรื่อยๆจ้า ใช้ไฟกลางค่อยไปทางอ่อนนะคะ ค่อยๆเจียวไป แบบนี้ค่ะ เป็นยังไงคะ ผู้ชมติดขอบกระทะกันเมนูนี้บอกเลยค่ะทำปุ๊บมีคนกินแน่นอน เมนูตามสั่งใช่ไหมตาม
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ พอเจียวมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ น้ำมันมันเริ่มสงบแบบนี้นะคะ การก็จะใส่เกลือค่ะ เป็นเกลือป่นนะคะ แค่ปลายช้อนชาลงไปในกระเทียมเจียว อ่า นี่เลย
รับรองเลยนะคะหอมมาก อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> นี่ผู้ชมติดขอบกระทะบ้านการนะคะ ตัวจริงเสียงจริงเลยจ้า ที่การใส่น้ำมันเยอะเพราะว่าเดี๋ยวการจะใช้น้ำมันนี่แหละค่ะ ทอดหมูนี่เลยบอกเลยค่ะ เราทำแบบเนี้ยหมูอ่ะมันก็จะมีความหอมนี่ค่ะ กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะ ถ้าเหลืองประมาณนี้ให้ให้ตักขึ้นเลยค่ะ เอาค่ะ ตักขึ้นเลยนะ ความร้อนในกระเทียมอ่ะมันก็จะทำให้เข้มขึ้นเข้มขึ้นอีก นี่ค่ะ การก็จะได้กระเทียมเจียวแบบกรอบๆแบบนี้นะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ มันจะมีความกรอบแล้วมันจะมีความหอมมาก เดี๋ยวบอก ค่ะ ทีนี้เหลือน้ำมันไว้นะคะ ใส่หมูลงไป น้ำมันมันยังร้อนๆอยู่ ค่ะ การก็จะทอดหมดเลย แบบนี้เลยนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อช่วยกิน
พ่อกับลูก
มีสะกิด เห็นเยอะ โอเฮ กินหมดเหรอ <laughs> กลัว กลัวกินไม่หมด รอสักพักนึงค่ะ รอให้หมูเซ็ตตัว ใช้ไฟกลางๆในการทอดค่ะ ค่อยๆทอดไปนะคะ ถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงในการทอด ก็คือด้วยความที่มันเป็นแป้งอ่ะ มันก็จะไหม้ข้างนอก ข้างในมันก็ยังจะไม่สุก อ่า ทีนี้กันจะใช้ไฟกลางๆ ค่อยๆทอดไปนะ สีมันจะได้สวยสม่ำเสมอกันด้วย แค่ค่ะ หมูเริ่มเซ็ตตัวนะคะ เราก็กลับค่ะ ขยับขยับ ขยับขยาย แบบนี้ได้เลยค่ะ
ขยับขยาย
อ่า โอ้โห เยอะจริง <laughs> ต้องให้หมูเซ็ตตัวก่อนนะ ไม่อย่างนั้นน่ะ พอเวลาถ้าเกิดเราใส่ปุ๊บแล้วเราไปคนเลยอ่ะ แป้งที่มันเคลือบอยู่ที่ชิ้นหมูอ่ะ มันก็จะมาติดอยู่ที่ตะหลิวหมดนะคะ น้ำมันไม่จำเป็นที่จะต้องใส่เยอะค่ะ นี่ ค่ะพอถึงขั้นตอนนี้คนทีๆคนบ่อยๆได้เลยจ้าเอาให้สีสันนะคะมันสวยงามสม่ำเสมอกันจ้า นี่เราก็จะได้หมูแบบร่วนๆแห้งๆกรอบๆแบบนี้นะคะ ทีนี้ความแห้งความกรอบอยู่ที่ความชอบเลยค่ะจะเอาขึ้นประมาณนี้ก็ได้นะคะนี่ค่ะนี่ของการจะคั่วต่อนะคั่วในน้ำมันแบบนี้ค่ะ ขยับไปขยับมาบ่อยๆอย่างนี้เพื่อเอาสีสัน ถ้าจะเป็นหมูแบบสับละเอียดเลยอะบดแบบละเอียดเลยอะทำเมนูนี้ไม่ได้นะคะจะต้องแบบว่าเป็นสับแบบหยาบๆอ่าถ้าบดก็คือบดครั้งเดียวอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้ เริ่มได้ที่แล้วนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะหลังจากนั้นการก็จะเร่งไฟแรงเลยค่ะไล่น้ำมันนะคะ น้ำมันร้อนจัดได้ที่ค่ะการตักหมูขึ้นนะคะโอ้ยสีสวยมากเลยหมู นี่ประมาณนี้ค่ะ ไปค่ะยังไม่เสร็จนะคะการจะพักให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็เทน้ำมันออกก่อนจ้า ค่ะการก็เทน้ำมันออกแล้วนะคะการก็ยังไม่ได้ติดแก๊สค่ะการก็จะเอาหมูที่พักน้ำมันใส่ลงไปน้ำตาลทรายสักประมาณหนึ่งช้อนชานะคะจะเอามาทำคั่วกระเทียมกันค่ะซอสปรุงรสฝาเขียวลงไปนิดหน่อย นี่สักประมาณครึ่งช้อน ปิดไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆในการคั่ว ค่ะลองชิมดู ให้มีรสชาติแบบเค็มๆหวานๆกระเทียมเจียวที่ทำไว้เห็นไหมดูดิความเหลืองทองความกรอบ ของกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ ใส่มากน้อยตามความชอบแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เอาลงไปคั่วแบบนี้เลยค่ะ คั่วลงไปเลยค่ะใช้ไฟอ่อนๆนะ อืม อืม อร่อยอ่ะมันมีความเค็มๆหวานๆนะคะหลังจากนั้นก็ปิดแก๊สเลยค่ะใส่ต้นหอมซอยค่ะลงไปเพิ่มสีสัน มีความแห้งๆมีความกรอบๆมีความหอมๆชวนกินสุดๆเลยค่ะนี่ค่ะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะหมูสับกรอบคั่วกระเทียมกรอบๆหอมๆกันค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้าหนึ่งจานง่ายๆหอมฟุ้งๆตลบอบซอยไปหมดเลยค่ะกลิ่นดีมากเลยนะคะสีจริงสวยมากบอกเลยค่ะนี่เลยค่ะอีกหนึ่งจานง่ายๆนะคะมีความกรอบๆแห้งๆแล้วก็มีความแบบหอมๆค่ะชวนกินนะถูกอกโดนใจกันทั้งครอบครัวนะคะโดยเฉพาะเด็กๆลูกๆค่ะง่ายๆค่ะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ